ปวดขาตันไปหน่อย
นมัสการครับ
ที่นั่งพอบอกเลย
นั่งนี่ก็ได้
พอพอเดี๋ยว
พอนะ
ไม่พอแล้ว
เอาง่ายๆอ่ะจัด
ดีแหละ
แต่ว่าอ้วนนะ
สามแต่ถ้าพูดสี่ไม่พอ
สามสามพอดีนะ
มีองค์ไหนอ้วนนะ มีไม่มีองค์ไหนอ้วน
เป็นมาเป็นมาลูก
ไอ้ต้นไอ้เติ้ลเราไปไหนหมดล่ะ
น้ำน้ำถวายหลวงพ่อมีป่ะ
มาน้ำเตรียมน้ำมา
เออเอาน้ำเปล่ามาเยอะ
น้ำเปล่าไว้หน่อย
มาละสามแก้ว
สามสามแก้ว
สามแก้ว
ลงนี่สิ จะนั่งไม่ได้ต้องเอาตรงนี้แหละ
พอนั่งพับเพียบได้
เก่ง เดี๋ยวกระเดี่ยง
จอลุกสิ
นั่งลุกขึ้นกระเดี่ยง จานก่อน
อรหังสัมมาสัมพุทโธภวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกโฆสังฆังนามามิ
มายังปันเต วิสุงวิสุงปนทายะตุเนนะหะ ปัญจศีรานิยาจามะทุติยมปิมยังปันเตวิสุงวิสุงปนทายะ ติจเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะตติยมปิมยังปันเตวิสุงวิสุงปนทายะ ติจเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะขมนังนิธิตัง
นะมะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา
เมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุวิปติวิทยาหายะสัพพสัมปติจิตยาสัพพทุกขวินา สายะปริตังภูตมังคลังวิปติปฏิภาหายะ สัพพสัมปติจิตยาสัพพพายะวินาสายะปริตังภูตมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติจิตยา สัพพโลกวินาสายะปริตังภูตมังคลัง
ผลิตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตติตาปริตังปะนันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตารุวนะขหเนเกหะวัตุมปิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชละทรวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมปทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโยจักขุมาโมหมลาปกันโตสะมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาราสปาสะวินิโมจยันโตปะเปสิเกมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสะนามามิโลกาสนะทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสาตุทะเสสิโลกาสวิสุทธิมาคังนิยานิโกธามาทราสธาเรนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปัวปะกิเลสเจตาสันโตสยังสันตินิโยทะโกจะสวะคาตธรรมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสะนามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทินทิงตันเต
สาเตชยสีติโหตุสัพ
สุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรรมะสัสวะคาตัสเสวะเตนิทนาสตะสวัตถุสยะสปินะโมการะปะภาเวนะวิคาจันตุปะทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการะสเตเจนวิเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตัมมะคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอะตสัมมาปณิทิจะเอตัมมะคลมุตตมังภาหุสัจจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมะคลมุตตมังมาตาปิโตปัฏฐานังปุตตทาระสสังฆโหอนาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมะคลมุตตมัง
ทานังจะธรรม
มาจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมะคลมุตตมังอารติอัญยุตากาเลนะทะมัสสวนังเอตัมมะคลมุตตมังขันติจะโสวจาสมนาเมหิจิตตังยะสนกรรมปฏิอโศกังวิรชังเหมังเอตัมมะคลมุตตมังเอตาทิสานิกาตวานาสะพัทธมปราชิยังรัตนังปณีตา
นาโน
สมังอาติตถาคเตนะอิธรรมปิพุทเทรัตนะปณีตังเอเตนะสังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห
ตุยามพุทธเส
โทป
หาจาตาริเอตานิยุคานิโหนติเตตะกินายาสุขตะสสาวกาเอเตสุติ
ยังพลังอรหันตานันจะเตเทนรักขังพันธามิสาภาโส อิติปิโสภะคะวะอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโร กวิโทอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสกาส ติภาหุงสมาราติเรกมาภิโยติตสาภรัตติงโกลปนาลวกมาธรรมทะทยาคังขันเตสุทะตวิจินาชิตวามุนินโทตันเตจะสะภวตุเตชยมังคลานินาลาพุทธังวิพุทังมหิเทงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาพยันโตอิโทปเทสวิจินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสปัญโย มหาการุณิโกนาโถอิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสภาปัตโตสัมโพธิโมตมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง แต่ผมตรงไหนมั่งโยม เดี๋ยวโยมมาถือขันให้มาคำแข็งๆนั่น
พี่นาพี่นาพี่นา
เออมา
มีคนโต สวดยาว
นี่ นะ มา โยมโยมก่อนนะอันนี้ไม่ต้องโยม
ยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยะสุชยมังคะเลอปาราจิตปันรังเกเสเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโมตติสุนะ คาตังสุบังคารังสุปะภาตังสุบุติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิทังพมจาริสุปตาทินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทะกินังปะทะกินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทากินาปะทากินานิกาตวะนรพันตาเต ปาคากิเนภวตุสัพพะ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต โยมเดี๋ยวได้ถวายทานกัน เอาไหนเอาเอาเอาปิโตมาก่อนนะ
เอาปิโตไปก่อนดิพี่หมอ
อาหารมา นี่นะไม่โตวางนี่
โป๊โป๊โป๊อะ ไปดิโป๊โป๊ไปดิ นั่นแหละนี่ด้วยเอานี่ไป
ขอจะขอจะ
อ่านั่นนี่อีกนะผลไม้อีกนะแป๊ะ ผลไม้อีก
วางไหน
นี่โยมปิโตเขาวางให้ตรงหน้าพระนะ
กดไอ้นี่พี่หน่อย
แล้ว
กดตามไป
วางให้ตรงนี้ด้วย
กดไอ้นี่ตาม ตรงนี้
ผลไม้นะแป๊ะผลไม้นี่อีกชุดน่ะ
เดี๋ยวนะอันนี้ไปวาง
ชุดชุดเขาจัดมาเรียบร้อยแล้ว
ใช้ได้
แป๊ะก็ผลไม้ตรงกลางอีกชุดหนึ่ง
สองชุดนะคะ แรกสอง ไปไหนแล้วล่ะไปโน่นละ
เดี๋ยวโยมเดี๋ยวเรากล่าวคำถวายก่อนนะ
ได้ครับ
เออเดี๋ยวกล่าวคำถวายค่อยประเคนที่หลัง บอกญาติโยมมาตั้งนะโมพร้อมกัน
น่าไม่ใช่ปากใช่ปากติดปากเลย เขาตั้งใหม่ต้องตั้งนี้
ตั้ง
ตั้งนี้ นี่
ไม่ได้สดทีเดียว
นี่คนโตอ่ะ
ครับ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมัง
อิมัง
สูปปยัญชนะสัมปันนัง
สูปปยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
อุตกังอุตกังวลัง
อุตกังวลัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สุสังคันตะ
สังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกษุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
ปัสสปาและสัพพาลานิ
สัพปริวารานิ
ภิกษุ
ปฏิคันหาตุ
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 อามหากัง
อัมหากัง
ทีกรตัง
ทีคลตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สาธุ โยมประเคนนะ น่าโยมมา อาหารหลับเดี๋ยวอาหาร โยมเตรียมกรวดน้ำรับพรนะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สรรพสรรพสัตว์ทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหาย
น้ำเราประเคนน้ำมัน
อ้าวยังไม่ได้ประเคนเลยเนี่ย
ไปไปผู้หญิงไปบ้างผู้หญิงไปบ้างไปผู้หญิงไป
ไม่ มันจะอยู่ที่นี่จะบ้างปัจจัยจะไปไปด้วย
ผู้หญิงไปบ้างไป ไป
มันจะอยู่ก็โยม
ไปผู้หญิงไปผู้หญิงไปผู้หญิงไป ไปลูกไป ต้นไปต้นมา
เป็นพระพุทธเอาไหม
ต้น ต้นไป
อันนี้มันพระพุทธอันไหนพระพุทธแปะ เหมือนกันใช่ไหมอ้าวมาโยมมาถวายมันเดี๋ยวถวายตรงนี้ เอาโยมวางตรงนี้เออเอา
เอาน้ำเอาน้ำกดน้ำกดน้ำ
ไปเตรียมกรวดน้ำรับพรนะ ญาติสนิทมิตรสหายสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แม่ก็เอายาที่แหละ
เอาถ้าครึ่งถ้วยโยมไม่ต้องไปเต็มร้อนหรอกนะถ้าครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยกว่า
เอานี่แหละแม่เอานี่แหละสามคน
บางคนใช้ขวดเลยบางบางบ้านใช้ขวดขวด แล้วเมื่อไหร่จะจบแล้ว
นี่แหละนี่แหละ
เอานะยะถาวาริวะราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเม วัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปัณรโสยถามณิโชติรโสยถา
ปิติโย วิวัชชัน
ตุสาภโรโค วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทียคายุโกภวะอภิวาชนะเส ลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวะทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตชะสะโทคะโรคะพยาเวราโสกาสะตุจุปัตถวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเส สโตชยสิทธิธนะลาภังโสทิภาคยังสุขะพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุธิจยสวาสตวัสสาจะ โยจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเว นัสทธาโสติภวันตุเต กราบพระพร้อมกัน
พร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
น้ำน้ำน้ำไม่เทที่ต้นไม้หน้าบ้าน ต้นไม้ที่เขาถางหน้าบ้านนะเนี่ยเขาถางนอกรั้วนะ
พี่นาฏเอาไม้เอาไม้ลงจากนั้น ไม้ลงอย่างนั้นน่ะแปะเอาไม้ลงแปะเอาไม้ลง
โป๊โป๊ใส่ไปด้วยรวมทีเดียวไปเลย
ช่วยพี่ถือ
ไม่เคยรู้เนี่ย
ใครใครว่างยก
เอาเร็ว คิว หลวงพ่อเรียกลูกหลวงพ่อเรียกคิว หลวงพ่อเรียกลูกหลวงพ่อเรียกไปช่วยหน่อย
ตอพี่ตอมาอีก
ปิ่นโตมีต้มมีแกงนะคะ ระวังหก
หนูยกไปวิ่งรถเลยลูก เอาไป เอาใครช่วยถือปิ่นโตพี่นาฏช่วยปิ่นโตถือปิ่นโตหน่อย เอาไปเอาไปเอาไปช่วยไปช่วยกัน
ตั้งไข่ตั้งไข่ตั้งไข่
พักลงกันพักลงกัน
ตั้งไข่ก่อน
สาธุสาธุ
ไอ้เพราะว่าค่อยๆหิ้วนะนะระวังแกงมันจะหกต้มจะหก
ลองลื่นเลย ลองลื่นก็ตอกล้าวลงไป
ไม่บันไดก็ขัดก็ถูทุกวัน
มันลื่นเลย
ไม่ได้ขัดโถมันลื่นมานานแล้ว
เป็น